สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยเปล่าว่าทำไม ทุกวันนี้เรายังต้องใช้เจ้า DC outlet เนี่ยนะครับทำไมเราไม่ใช้เป็น USB ไปเลยล่ะ เพราะว่าเราใช้สาย USB ใช่ไหมจะได้เสียบแล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ หรือว่าใช้อะไรไปได้เลย มาหาคำตอบไปด้วยกันครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องเท้าความก่อนว่ารถในสมัยก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆนะครับผมจะเห็นว่ามันมีที่เขี่ยบุหรี่ในรถ และที่จุดบุหรี่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร และสมัยก่อนผมคิดว่าหลายๆคนเนาะในยุคก่อนนะน่าจะต้องอายุประมาณเกิน 50 ขึ้นไปนะครับผมสูบบุหรี่ในรถเป็นเรื่องปกติ แม้ทุกวันนี้จะเห็นคนสูบบุหรี่ในรถ แต่ก็เปิดกระจกและไม่ค่อยเห็นได้เยอะนักนะครับผมทีนี้วิวัฒนาการนะเขาเริ่มรณรงค์นะครับผมให้เลิกสูบบุหรี่นะครับผมไอตัวที่เราใช้สมัยก่อนเนี่ยก็คือ ตัวจุดบุหรี่นั่นเองนะก็ยังมีอยู่ในรถหลาย ๆ คัน ยังไม่หายไปในซัทีเดียวนะครับผมเหตุผลแท้ๆนะครับผมที่เราไม่ใช้เป็น USB หรือว่าปลั๊กไฟ 100% ในรถก็เพราะว่า 1. ใช้จุดบุหรี่นั่นเองนะคนที่สูบบุหรี่จะบอกว่าคุณลอง พยายามจุดบุหรี่ในรถสิมันอันตรายนะครับเขาจะสูบบุหรี่เขาใช้ที่จุดเนี่ยมาจี้ก็จุดบุหรี่ได้ง่ายขึ้น 2. อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างภายในรถนะครับผมยังต้องใช้มันอยู่ยังต้องใช้เจ้า DC outlet อยู่ยกตัวอย่างเช่น อุปกรณ์ ซ่อมยางรถยนต์ ใช่ไหมหรือปั๊มลมนะที่ให้มาจากโรงงานยังต้องเสียบเจ้า DC outlet อยู่และสำคัญที่สุดนะอันนี้หลาย ๆ คนอาจจะมองข้ามกันไปนะครับผม คุณสูบบุหรี่หรือเปล่า ถ้าคุณสูบไม่เป็นไรครับถ้าคุณไม่ได้สูบแล้วบังเอิญคุณไปเที่ยวเขาไปเที่ยวป่าแล้วรถมีปัญหา เจ้า DC outlet นี่แหละที่คุณจะใช้จุดไฟขึ้นมานะครับผมทำให้คุณสามารถก่อไฟได้แม้กระทั่งคุณได้รับอุบัติเหตุอยู่ที่ไหนก็ตามนะภายในป่านะครับผมเพราะว่าคุณคงจะไม่พกไฟแช็กสำหรับจุดบุหรี่แน่นอนนะครับผมแล้วพอมาเป็นทุกวันนี้นะก็เห็นได้ว่าค่ายรถยนต์หลายๆค่ายนะครับผมก็ไม่ได้ใช้คำว่าไม่ได้ทอดทิ้งคนสูบบุหรี่ไปซะทีเดียวแต่ว่าอาจจะพัฒนาจากมีช่องวางแก้วใช่ไหมแล้วก็มีกระบอกสำหรับเขี่ยบุหรี่มาไว้ในรถก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับผมทีนี้หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วว่าทำไมเราถึงต้องมี DC outlet เอาไว้ในรถนั่นเองเนาะซึ่งมันครอบคลุมกว่าใช้งานง่ายกว่าอยากเสียบอะไรกด Shopee กด Lazada สั่งหัวมาเสียบเลย USB กล้องมองหลังอะไรได้หมดนะครับผมก็วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแม้คลิปนี้จะไม่ได้เป็นคลิปรีวิวรถแต่ก็อยากทำคลิปความรู้บ้างนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ